สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเดินออกกำลังกายในสวนของโรงพยาบาลฮะเนี่ยวันนี้มาเจอดอกไม้สวยๆเลยก็อยากจะเก็บมาฝากกันนะ เนี่ยไปดูว่าเขาปลูกเลี้ยงยังไงทำไมถึงออกดอกสวยขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูฮะ นี่ฮะคือ เป็นต้นเฟื่องฟ้านะ ปลูกใส่ปลอกท่อ นะ เอามาปลูกไว้ ริมทางเดินวิ่ง ดูฮะ ดอกดกดอกพลูมากๆเลย ก็ หน้าแล้งเขาก็ต้องรีบออกดอกนะไม่งั้น เขาก็กลัวเหมือนกันนะกลัวจะไม่รอดนะต้องรีบออกดอกสวยๆนี่สวยงามมาก อันนี้ดอก สีขาวนะ เฟื่องฟ้าเนี่ยเป็นไม้ที่ถือว่าหลากหลายมากมีดอก ถือว่าหลากหลายจริงๆมีหลายสีนะ แต่ว่าสีขาวนี่ก็เป็นหนึ่งในสีที่ถือว่าสวยงามโดดเด่นจริงๆนะ การเลี้ยงพวกนี้ก็ต้อง มีการตัดแต่งด้วยนะเนี่ยฮะเนี่ย เป็นการตัดแต่งให้ทรงพุ่มสวยๆถึงจะ ออกดอกให้ได้สวยงามนะวันนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ เฟื่องฟ้าสีขาวสวยๆ